ซุมเจ้า มื้อนี้เห็นคลิปข้อยแล้วอ๋อ ที่ข้อยถ่ายอยู่กลางป่ากล้วยหั้นเนาะ ถ้าผู้ใดเห็นแล้วหั้นกดหนึ่ง ถ้า
ใครอยากพิมพ์หาอย่างมากกว่านี้กับ หน้าโปรไฟล์ หน้าโปรไฟล์ TikTok นะจ๊ะ ในไลฟ์มันเว้าอย่างมากบ่ได้ไง เดี๋ยวมันสิปิดกั้น สวัสดีจ้า มีจ้าหน้าโปรไฟล์นะจ๊ะ ทักหน้าโปรไฟล์เลยจ้า อืมถ้าหมู่เข้าร่วมแล้วมันไปใส่ละ ขอบคุณนะจ๊ะ กดติดตามไว้นะจ๊ะ ช่องจริงสาวบ้านนาช่องนี้ช่องเดียวนะจ๊ะ Speak English นะ No I don't speak English ใส่ละ แป๊บนึงนะจ๊ะแป๊บนึงนะ ไม่เห็น สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะที่ติดตาม เดี๋ยวกลับเมื่อบ้านเดี๋ยวไลฟ์ให้เบิ่งใหม่ เดือนหน้า ตอนนี้มาฝึกงานอยู่ สนามกอล์ฟ ยังไม่ได้เมื่อ Hello Hello give me give me baby คอมเมนต์ให้ คอมเมนต์ให้ดีเลยจ้ะ เดี๋ยวมาสปีดกัน บอกแล้วว่า ส่งอะไรนอกเหนือจากนั้นหน้า หน้าโปรไฟล์ หน้าโปรไฟล์ TikTok มีรายละเอียดเขียนไว้อยู่นะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ในเมือง ไม่ได้อยู่บ้าน สวัสดีจ้า Hello
ชาร์จโทรศัพท์อยู่
Speak Indonesia เว้าบ่ได้เด้อจ้ะ เว้าได้แต่ไทย เอฟ ซี จ้า ขอบคุณจ้า ป้าเข้ามาคุยกันเด้อจ้า หนึ่งชั่วโมงวันนี้ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า คนไทยนะจ๊ะเนี่ย สาวผู้ไทยเด้อจ้ะ จ้า เข้ามาแล้วก็กดหัวใจเคาะหัวใจส่งหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะ ส่งมาให้นะจ๊ะของขวัญน่ะ ที่ปักหมุดไว้อะ ฟ้าวส่งมาแล้วจ้ะ มันสิครบเวลาละ ส่งเข้ามาให้หน่อยเด้อจ้ะ สวัสดี ติดตาม จ้า ขอบคุณด้วยจ้า สวัสดีจ้า สวัสดี วันนี้เดินออกกำลังกายจ้า วันนี้ไปเดินออกกำลังกายมาจ้า ไปเดินออกกำลังกายทุกวัน เอฟ ซี ระยอง ขอบคุณนะจ๊ะ ระยองก็จะได้ไปเที่ยวอยู่จ้ะ ฮัลโหล ขอบคุณนะจ๊ะสำหรับของขวัญ มองว่าคุณสิ จ้า มังงอมีขน ก็คือคนนี่ละ <laughs> มันค้าง มันค้างอีกละ อืม มันค้างอีกละ จักมันเป็นหยัง มันคลื่นค่อยบ่ดีบ่หรือจั่งใด ไลฟ์มันค้างตลอดเลย จ้า ฟ้าวส่งของขวัญมาให้นะจ้า อีก เหลืออีกแค่สี่นาทีนะจ๊ะ ส่งของขวัญมาให้หน่อยจ้าที่ปักหมุดอะจ้า จะได้อยู่ต่อ อีกสี่นาทีจ้า อ๋อ บักเงาะคือสิมีขน จ้า ก็มีขนคือคนนั่นแหละจ้ะ ไป บ่เห็นเลย สวัสดีนะจ๊ะ อืมเชิญหมู่เข้าร่วมไลฟ์หน่อยเด้อเจ้า บอกแหน่เชิญหมู่เข้าร่วมไลฟ์หน่อยเด้อเชิญเพื่อนเข้าร่วมไลฟ์อ่ะ เชิญเพื่อนเข้าร่วมไลฟ์ยังไงเอ่ย ทำไม่เป็นอ่ะ นี่ก็เพิ่งหัดไลฟ์ จ้ารีบส่งเข้ามาให้หน่อยจ้าดอกกุหลาบอ่ะ ใกล้จะครบแล้ว สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนจ้า จ้าเข้าร่วมทีมมาเลยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า เข้ามาแล้วก็กดหัวใจส่งหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะ ซุมเจ้าฟ้าส่งของขวัญมาแหน่เหลืออีกสามนาที ของขวัญที่ปักหมุดอะ ใครเบิ่งอยู่อะส่งมาให้นะจ๊ะ เหลืออีกสามนาที ใกล้สิครบละ มันคือบอกมา สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนจ้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวหาดูก่อนเชิญ แขกรับเชิญ เชิญใครยังไง